วันนี้ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง พร้อมคณะผู้แทนประเทศไทย จากมูลนิธิโครงการหลวง และสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน ร่วมฟังการอภิปรายโต๊ะกลม ในหัวข้อแนวทางการดำเนินงาน หนทางสู่สำเร็จในปี คศสองพันยี่สิบเก้าซึ่งแต่ละประเทศได้นำเสนอแนวทางการดำเนินงานเพื่อบรรลุสู่ผลสำเร็จตามปฏิญญารัฐมนตรีที่ตั้งเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบเก้า โดยที่มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินการส่งเสริมพืชทดแทนฝิ่นสอดรับกับความท้าทายตามปฏิญญารัฐมนตรีข้อที่หนึ่งคือการขยายตัวและกระจายความหลากหลายของตลาดยา และข้อที่สองคือการปลูกการผลิตการลักลอบค้าค้าสารเสพติดและยาเสพติดที่ผิดกฎหมายโดยดำเนินการตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาอาชีพที่สุจริตสร้างรายได้ที่มั่นคงทดแทนการปลูกฝิ่นต้นตอของยาเสพติดร้ายแรงและบั่นทอนความมั่นคงของประเทศ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะได้ประชุมหารือความร่วมมือทางวิชาการในระดับภูมิภาคกับคณะจากสำนักงาน ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกซึ่งมีโครงการพัฒนาในพื้นที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำเมียนมาได้ร้องขอความร่วมมือจากมูลนิธิโครงการหลวงสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาทางเลือกในพื้นที่รัฐฉานและมีการลงนามบันทึกความเข้าใจสองฉบับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติกำหนดระยะเวลาการดำเนินงานร่วมกันเป็นเวลา สอง ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยโครงการหลวงจะสนับสนุน ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำเมียนมาและสปป.ลาวใน สาม กิจกรรมได้แก่การสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรหญิงทั้งรูปแบบการฝึกอบรมการส่งเสริมอาชีพและการศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงการส่งเสริมการปลูกอะโวคาโดที่เมืองตองยีรัฐฉานเพื่อให้คำแนะนำด้านพันธุ์การขยายพันธุ์การตลาดและการแปรรูปรวมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์สำหรับใช้ในแปลงกาแฟ โดย ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำเมียนมาจะสนับสนุนโครงการหลวงใน สอง กิจกรรมได้แก่การปรับปรุงคุณภาพและพันธุ์กาแฟโดยพัฒนาต่อยอดความร่วมมือให้เป็นไปตามความมุ่งมั่นของโครงการหลวงในการช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก